สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติได้มีการยื่นข้อเสนอต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียว่าจะอนุญาตให้สถาบันการเงินแห่งหนึ่งของรัสเซียนั้นเชื่อมต่อกับเครือข่ายชำระเงินระหว่างประเทศหรือว่าระบบ SWIFT ได้อีกครั้งโดยแลกกับการที่รัสเซียนั้นขยายข้อตกลงส่งออกธัญพืชของยูเครนผ่านทะเลดำต่อไปอีกหลายเดือนทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นเคยขู่จะคว่ำข้อตกลงส่งออกธัญพืชยูเครนซึ่งกำลังจะหมดอายุในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้หลังจากที่คำขอต่างๆเกี่ยวกับการส่งออกธัญพืชและปุ๋ยของรัสเซียไปต่างประเทศไม่ได้รับการตอบสนองหนึ่งในข้อตกลงที่มีการเรียกร้องหลักของรัสเซียคือให้ธนาคารเพื่อการเกษตรของรัสเซียกลับไปเชื่อมต่อเครือข่าย SWIFT ได้อีกครั้งหลังจากที่รัสเซียนั้นถูกสหภาพยุโรปตัดการเชื่อมต่อดังกล่าวเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อตอบโต้ที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน โฆษกของสหภาพยุโรปเคยออกมาแถลงเมื่อเดือนพฤษภาคมว่าสหภาพยุโรปนั้นยังจะไม่พิจารณาเชื่อมต่อระบบธนาคารของรัสเซียเข้ากับระบบ SWIFT ในเวลานี้อย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นมีผู้ที่ให้ข้อมูลบอกว่าสหภาพยุโรปนั้นกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะมีการเชื่อมเครือข่าย SWIFT กับสถาบันการเงินในเครือของธนาคารเพื่อการเกษตรของรัสเซียเพื่อทำธุรกรรมการเงินเกี่ยวกับการส่งออกธัญพืชและปุ๋ยโดยเฉพาะผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าอันโตนิโอ กูเตเรสได้ยื่นข้อเสนอกับผู้นำรัสเซียหากว่ารัสเซียยอมขยายข้อตกลงส่งออกธัญพืชยูเครนผ่านทะเลดำต่อไปอีกหลายเดือนก็จะเป็นการให้เวลาแก่สหภาพยุโรปในการเชื่อมต่อธนาคารเข้าด้วยกันกับระบบ SWIFT อีกครั้งหนึ่งสเตฟานดูจาริกโฆษกของสหประชาชาตินั้นได้ออกมาบอกนะครับว่าจดหมายที่อันโตนิโอ กูเตเรสส่งถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจุดประสงค์เพื่อเปิดทางให้รัสเซียสามารถส่งออกอาหารและปุ๋ยไปต่างประเทศตลอดจนรับรองว่ายูเครนจะยังสามารถส่งออกธัญพืชผ่านท่าเรือต่างๆได้อีกด้วยทางด้านสเตฟานดูจาริกนั้นยังบอกนะครับว่าต้องการที่จะขจัดอุปสรรคในการทำธุรกรรมการเงินผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรของรัสเซียซึ่งเป็นข้อกังวลหลักที่ทางรัสเซียนั้นเสนอมา ในขณะเดียวกันจะช่วยให้ยูเครนก็ยังส่งออกธัญพืชผ่านทะเลดำได้อีกด้วยสหประชาชาติและทูเคียรับบทเป็นคนกลางนะครับในการผลักดันข้อตกลงส่งออกธัญพืชระหว่างรัสเซียกับยูเครนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตการขาดแคลนอาหารที่อาจเกิดขึ้นจากการปิดท่าเรือของยูเครนซึ่งเป็นผู้ส่งออกธัญพืชรายใหญ่อันดับสี่ของโลกเพื่อโน้มน้าวให้รัสเซียนั้นยอมรับข้อตกลงดังกล่าวสหประชาชาติได้จัดทำบันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู ซึ่งระบุว่าเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาตินั้นจะช่วยสนับสนุนให้รัสเซียสามารถส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารและปุ๋ยไปตลาดต่างประเทศได้อีกด้วย แม้สินค้าประเภทอาหารและปุ๋ยจากรัสเซียจะไม่ถูกคว่ำบาตรโดยชาติตะวันตกก็ตามแต่ว่ารัสเซียชี้ว่าข้อจำกัดในด้านการทำธุรกรรมการเงินและก็เรื่องของโลจิสติกส์และก็ระบบประกันภัยมีผลเทียบเท่ากับว่าเป็นการแบนสินค้าโดยปริยาย เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อสหประชาชาตินั้นเสนอในการเชื่อมต่อระบบ SWIFT กับทางด้านรัสเซียอีกครั้งหนึ่งก็รอดูนะครับว่าความเคลื่อนไหวนี้จะได้รับการตอบรับจากรัสเซียด้วยหรือไม่และสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้ที่ดำเนินการนะครับในการคว่ำบาตรรัสเซียทางด้านระบบการเงินนั้นจะว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ